ถ้าเกิดว่ามีค่ามากกว่าเกณฑ์ปกติเนี่ยแปลว่าไตของเรามีปัญหาแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการตรวจ BUN Creatinine แล้วก็ egfr หลายๆคนคงรู้กันอยู่แล้วว่าการตรวจเหล่านี้เนี่ยเป็นการตรวจเกี่ยวกับค่าไต วันนี้เลยจะมาพูดคุยถึงการแปลผลของแต่ละตัวนะคะ ว่าผลแบบเนี้ยแต่ละตัวมันแปลว่าอะไรค่ะ
การตรวจไตเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีวิธีการตรวจในหลายๆแบบนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นที่นิยมใช้ในการตรวจค่าไตเนี่ยเขาจะเรียกว่า renal function test จะมีการตรวจอยู่ สาม อย่างก็คือตัวแรกเนี่ยคือ BUN ตัวที่สองคือ creatinine และตัวที่สามเนี่ยคือค่า egfr นะคะ ซึ่งสามตัวนี้จะได้จากการตรวจเลือดคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าการตรวจแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ตัวแรกที่จะพูดถึงเลยก็คือการตรวจ BUN หรือว่า Blood Urea Nitrogen นะคะ การตรวจ BUN เนี่ยมันคือการเจาะเลือดตรวจหาค่าไตเพื่อประเมินคุณภาพของเลือด โดยนำไปวัดค่าไนโตรเจนที่เป็นส่วนประกอบของยูเรียเนี่ยค่ะว่ามีการรั่วออกมาในกระแสเลือดเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ค่าปกติเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นในเกณฑ์ของผู้ใหญ่กับเด็กนะคะ ในผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตร ในเด็กเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าถึงสิบแปด มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ ต่อมาตัวที่สองก็คือการตรวจ Creatitine นะคะ การตรวจ Creatitine เนี่ยมันคือการตรวจเพื่อประเมินของเสียจากกล้ามเนื้อหรือว่าอวัยวะภายในร่างกายต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ค่าปกติเนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นของเพศชายกับเพศหญิงนะคะ โดยค่าปกติของเพศชายเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัม per เดซิลิตร ผู้หญิงเนี่ยค่าปกติจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ค่า Creatitine เนี่ยสูงกว่าปกติ แปลว่ามีปัญหาทางด้านโรคไตละค่ะ ต่อมาตัวที่สามก็คือค่า egfr ค่า egfr เนี่ยมันจะเป็นการตรวจเพื่อหาอัตราการกรองของกระแสเลือดที่เขาผ่านในไตเนี่ยต่อนาทีนะคะ ตรงนี้เขาไว้ในการเช็คตรวจดูว่าประสิทธิภาพในการกรองของไตเนี่ยเขามีปัญหาหรือไม่ แล้วก็สิ่งสำคัญของค่าตัวนี้ก็คือค่า egfr เนี่ยเขาจะใช้เอาไว้แบ่งในเรื่องของโรคไตอะว่าเป็นระยะต่างๆ เวลาสำหรับคนที่เขาเป็นโรคไตเรื้อรังนะคะ ก็คือว่าค่าปกติของ egfr ในคนปกติเนี่ยเขาจะอยู่ที่กรองได้ เก้าสิบ มิลลิลิตรต่อนาที แต่สำหรับคนที่เขาเป็นโรคไตเนี่ยจะกรองได้น้อยกว่า เก้าสิบ มิลลิลิตรต่อนาทีนะคะ ซึ่งโรคไตเรื้อรังเขาจะแบ่งออกได้เป็น ห้า ระยะตามอัตราการกรองของ egfr ต่างๆ
ทั้งนี้ค่าปกติที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันคือค่ากลางนะคะ แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามเครื่องที่ทางสถานพยาบาลแต่ละที่เนี่ยเขาใช้กัน เราสามารถดูจากใบผลแลบที่เขาให้เรามาได้นะคะ ด้านขวามือเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะมีเขียนค่าปกติสำหรับเครื่องนั้นๆที่สถานพยาบาลเหล่านั้นนะคะเขาใช้ ก็สามารถอ้างอิงจากค่าปกติทางด้านขวามือ ในการดูได้ว่าผลของเราเนี่ยผิดปกติหรือเปล่านะคะ
ทั้งหมดนี้ก็คือ สาม ค่าที่เขาจะเอาไว้ใช้ในการดูสมรรถภาพของไตเรานะคะ ว่าตอนนี้ไตของเราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้ไตของเราเนี่ยยังมีสุขภาพที่ดีอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแนนจะมาตอบให้อีกทีนึงค่ะ